อ่ะมา เรามาคลิปที่สองกันเลยนะไม่ได้เนาะ
เออ
จากเราแกงเนาะ ต่อต่อต่ออ่าวันนี้
ลมโชยนะคะ เอาแบบลมโชยนะคะ
แบบลมโชยไหมค่อยกินไปเยอะหรอกไปด้านนั่งตรงนู้นก็ตั้งกล้องนู้นค่อยนั่งนี้ค่อยก็ตั้งกล้องทางนี้ <laughs> มาย่า
เอาแบบลมโชย
ลมเย็นเย็น ฮะ มีลมเข้ามีทะลุนี่
เย็นมากเลย
อันนี้เราก็จะไว้ปอก เดี๋ยวเรารอเสือนี้ดิ
เสือไม่มาแล้ว
เสือเสือบอกกินแล้วเหรอย่า
แล้วก็เข้าใจเพื่อให้เรากินข้าวเหนียวเขาบอกว่าของกินแล้ว นี่ไงข้าวเหนียวนึ่งอยู่
อืม
กินกับข้าวข้าวสาย
แล้วย่ากินยังนะ
มาย่ามา
รู้เลยเราสามคน
อืม นั่นแหละกว่าจะได้กิน เดี๋ยวหนู
ค่อยว่าจะจะเอามะเขือมาลวกผักมาลวก คิดไปคิดมา มันสายแล้วกินอย่างนี้แหละ นี่พริกไม่ต้อง พริกเก็บจากต้น
ความรู้สึก
นี่ไม่ได้ ข้าวเสือหุงต้องแบบนี้
อืม
อย่างเงี้ยผัดได้ อย่างนั้นมันผัดไม่ได้มันมันบานหมดแล้วไงมันก็เลย ถ้าผัดนะมันก็จะกลายเป็นแยะไปเลย
เปียกเนาะ
อืม
เขาครับเขาผัดเขาต้องใช้ข้าวแข็ง
อืม
มันจะเป็นเม็ด ถ้าข้าวนิ่มไม่ได้ เอออันนี้แบบนี้ผัดไม่ได้ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ของตอนหุงเนี่ยไม่ได้ตอนเราก็ไม่เคยหุงเลย
อืม ลมเลยหุงข้าวกิน
ข้าวนิ่มผัดไม่ได้มันติด
อืม
ติดกระทะ ติดกระทะ
หนึ่งไงยากค่ะกล้องไม่ได้ก็มี
ไปตอกที่คุณได้หลายแล้ว ข้าวเดือดข้าวหอม มามา ขอจุ่ม เดี๋ยวข้าว เก็บแบบ
น้ำปลา
อร่อย
เหรอ
อืม
อืมหอมนะ หอมพริก
เก็บสดๆเลยไง
ผักหวานนะถ้าจะให้ดีนะเก็บมาแล้วแกงเลย
อืม อืมค้างคืนเนาะ
อืมถ้าค้างคืนมันกินผักหวานตลาด
เมื่อวานเนี่ยที่ย่าแกง ป้าท้ายบ้านก็ว่าจะกินอยู่แต่ไม่ได้กินไง
นึกว่าทำอะไรไปมาไม่ได้กิน ไปมาข้ามจ้อยเอา
อืม
ไม่ได้กินเลยจ้ะ กินอยู่ค่อยนะค่อยแกงแล้วก็กินกินแล้วก็แบบ อัดยกไปให้ ลุงแต่ลุง ลุงก็เข้ามากับว่ากินข้าวไม่อร่อยกินข้าวไม่ลง ก็เสือกับ
เขาบอกว่ามันหน้าหน้าอะไรนะหน้าแล้งหน้าร้อน
หน้าร้อน หน้าร้อนกินข้าวไม่ได้
กินข้าวไม่อร่อย
กินแต่น้ำ
อืม
กินแต่น้ำ น้ำแล้วแกก็เลยกินแต่กาแฟ
เดี๋ยวก็หอม
เก็บพริก สดๆตรงนั้นนะ
สดๆเลยใช่ไหม
นะตรงนั้นนะมัน
ถ้าเรามีที่ปลูกเยอะๆนะไม่ได้เนาะ
โอ้เวลาเนี่ยถ้ามันขึ้นนั่นนี่กินไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ไหวเลย
แล้วก็
เดี๋ยวก็จะไปปลูกอีกตรงนั้นน่ะ
แล้วก็ตรงที่หญ้ารดน้ำอ่ะ
บอกว่าให้ไปปลูกที่สวนลุงเด้อ
อืม
ถ้าบอกค่อยแล้วว่า
อะไร ผักหวานนั่นแหละ
ให้สวไปทำสวนเลยของปลูกเลยแล้วก็เรา ตรงอื่นนะอาจที่จะจะทำแบบนู่นนี่นั่น
อืม อืมนั่นแหละไปปลูกเลย
แต่ว่าตรงนั้นน่ะคือทำสวนแล้วแกบอก ให้เราไปทำ
มันอยู่ที่บนแล้วทำอะไรไม่ได้แล้วเราปลูกผักอย่างเดียว
ทำอะไรไม่ได้เรา
ใช่ไหม
ถ้าเราเอาอะไรมาก็เราก็
นี่
อืม
อยู่นั้นแหละ
มาเยอะจัด
กินแล้วบอก มันได้ข้าวโพดถูกแล้ว
ให้ให้เราให้เราไปทำตรงนั้น
ตาม มาที่เดี๋ยวเปิด
นี่ เอฟ ซี ข้าวโพดยิ้ม
ข้าวโพดยิ้ม ว่าจะมากินข้าวโพดยิ้มกับป้าดานี่แหละ
ข้าวโพดแล้วมาลูก
ข้าวโพดยิ้ม
ดีนะที่ยังเป็นเมล็ดให้ ไม่ยากเอาฝั่งสวยๆให้ยากกัน
โอ้ยขอบคุณจ้า
ฝั่งยิ้มเดี๋ยวก็รับผิดชอบเอง
ฝั่งยิ้ม ดูนะคะฝั่งยิ้มป้าดาบอกว่ารับผิดชอบเองอ่ะ
ป้าดาจะรับผิดชอบเองนะคะฝั่งยิ้ม
เอายิ้มหน่อย สำหรับที่นี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
อืม นี่แต่ข้าวโพดทางใหม่ๆมันหวานหอมนะอีกทีถ้าค้างคืนไม่อร่อยนะ
มีกระโพดเหลืองแล้วทำขนมมากิน
อืม อืมน่าจะอ่อนจริง
มันก็ไม่ได้มันก็ไม่ใช่ว่าฝักมันไม่ใช่ว่าหลายฝักนะทำฝักเดียวก็ได้หม้อหนึ่งละ
จริง
ทำแบบไหน
เราทำใส่ตะปูนะ
ก็เราก็กวนกวนสาคูแล้วเราก็เอาข้าวโพดไปหั่นใส่ให้มันสวย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบที่ลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
เราไปซักขนมละ ตั้งแต่ทียัง ไปซักไว้ก่อน ป้าที่บ้านแกงไม่เป็นนะคะกับข้าวแบบนี้นะ นี่นะใส่ทั้งชะอมผักอีหลอกปลาหมึก เห็ดหูหนูอีกต่างหากนะคะ <laughs> นี่นะคะ มาเรามาแซ่บด้วยกันเด้ออ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะบ๊ายบาย มา มากินข้าวน้ำเดียว
ผักที่ผัก บ้านในบ้านเก็บไว้กันเลย
เออเก็บอยู่ตรงหลังแล้วก็เอาเอาของในตู้เย็นครัวกลางมาด้วยขอย่า
เดี๋ยวอีกหน่อยพริกของเราก็จะได้กินแล้ว
ย่าบอกเอาไปเลยเก็บโลด
ตรงข้างบนนั้นก็นะทางออก สวนหญ้านะ
อืมงามมากเลยรดน้ำไว้พริกนั่นแหละ
ได้นะ
สุดแสบเลยนะเผ็ดอ่ะ ถ้าถ้ากับข้าวอีสานเนี่ยเราก็จะไม่ทำนะสิ <laughs> แล้วก็เราจะไม่ทำ แต่เราก็ อ่านี่คืออ้าวเสร็จแล้วนี่เราใส่แบบนี้เลยแล้วฉีกหรือเปล่าเราไม่รู้ให้แม่ดาเขาทำ เราไม่รู้นะ อ่านี่ นี่ นี่นะคะ อุปกรณ์แกงผักหวานของเราใส่อีลอกด้วย โอ้ทุ่งกระเทือนเลยนะคะ เอฟ ซี ป้าชาวบ้านก็ได้เก็บพริกตรงนั้นนะคะ เก็บพริกตรงนั้นเป็นพริกตอของสามมนปลูกไว้เนาะตอนนี้ก็อ่าแล้วพวกเราก็มาใส่ปุ๋ยกันเนาะมันก็เริ่มงามมันก็มีเม็ดนะป้าชาวบ้านเก็บก็เอามาจะเอามาตำแจ่ว ตำพริกเลยค่ะกองเก็บได้ประมาณนั้นนะคะทีแล้วเราก็จะมาอ่า ตำพริกทานกันที่ นั่น เอฟ ซี เดือดแล้วด้าด้ากำลังมานะคะ เอฟ ซี จะ นี่นะคะ นี่คือสุกแล้วนะคะ อ่ะ อ่านี่ได้ที่แล้วเดือดปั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 ้ดแล้วเนาะโอ้โหนะคะเอฟ
โอ ใส่ชะอมลงไปเลยนะคะ
ซี
โอ้นี่ไงเหลือแต่กลาง
ฮะ
เหลือแต่กลาง
เหลือแต่ก้าง
อืม
เออ นี่ นี่นะคะ
เหลือเป็นเป็นปุ๋ย ใส่นี้ลงไปแล้วเนาะ
มา
ใส่พริกลำ
โอ้ยมีปลาหมึกด้วยนี่แหละนะคะคนไทยไม่เคยแกงนะแบบนี้นี่แหละป้าถึงบ้านถึงบอกว่า อ่าเราไม่เคยแกงแบบนี้ อืม
ความจริงถ้าเราล้าง มันก็ดำ
เมื่อกี้ทำไมไม่บอก
อืมมันบอกเขาไปบ้านว่า ต้องล้างข้างในมันก็ยิ่งด
เป็นไรหรอก พวกเรากินแบบนี้แหละธรรมชาติ ใส่ไปเลยเป็นตัว นี่ป๊าบ
อืม
ป๊าบนี่นะคะสิ
ตามมันลงไป แล้วก็จะตามด้วยผักหวานนะคะ
อืม
โอ้ผักหวานนะเห็นเหี่ยวๆแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ
อืมสด
ไม่ต้องแช่น้ำค่ะ
เออ
เดี๋ยวถ้ามันลงน้ำร้อนแล้วรับรองค่ะ มันจะตื่นขึ้นืมาทันทีเลยนะ
เขียวอ ด <laughs> ตึงขึ้นมาเลยใช่ไหมแม่
อืม จะตื่นขึ้นมาทันทีทันใดเลยนั่น แล้วก็จะสวยเต็มหม้อเลย
เออเอา
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนนิดนึง รอให้น้ำมันเดือดๆก่อนน้ำยังเดือดได้ไม่ที่ไม่ได้ เดือดไม่ได้ที่เลย เชิ
เธอ
บลงไปโอ้โหเต็มหม้อเลย
บา เต็มหม้อเลย
ผักหวานนะเย็นเหี่ยวๆเราไม่ต้องกลัวนะอีกที
เออ ดาว
เราไม่ต้องแช่น้ำนะถ้าแช่น้ำนานน้ำจืดนะ
เออเหรอโอ้ค่อยไม่รู้
อืม ถ้าแช่น้ำนานมันจะจืดนะแค่ล้างก็พอ
นี่นะคะ เคล็ดลับ <laughs> โอ้ยกลิ่นหอมขึ้นมาทันที บ้า อ่า
นี่แกงผักหวานของวันนี้นะคะ
คนหอมหอมหอม
ง่ายๆนะคะไม่มีไขมันนะคะ
อืมมีไขมัน
ซดน้ำได้สบายๆเลยนะเนี่ยเห็นไหมเริ่มบานแล้วเริ่มเขียวแล้วนี่
เขียวเลยนะคะแต่ถ้าเป็นคนไทยนะใส่อย่างนี้พวกเอาขึ้นเลยนะ
เริ่มเขียวแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ อืมให้มันโดนน้ำร้อนให้มันบานก่อนบานสวยมาก ปิดฝาไว้สักนิดนึงเนาะ
อืม
เดี๋ยวลองชิมดูก่อนนะ
อ่ะสต๊อปก่อน นี่นะคะผักหวานคนอีสานเขาแกงแบบนี้นะคะ เมื่อคืนนี้ป้าเทพเอแม่ดาบอกว่าให้ป้าชาวบ้านแกงป้าชาวบ้านแกงไม่เป็นนะคะกับข้าวแบบนี้นะ นี่นะ ใส่ทั้งชะอม ผักอีหลอกปลาหมึก เห็ดหูหนูอีกต่างหากนะคะ <laughs> นี่นะคะ มาเรามาแซ่บด้วยกันเด้ออ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะบ๊ายบาย มา มากินข้าวน้ำเดียว